อายุของท่านเป็นยุคที่มหัศจรรย์จริงๆนะ โอ้ มหัศจรรย์ตั้งแต่การมาเกิดขึ้นของพระศรีอริยเมตไตร การมาเกิดขึ้นของพระ สังฆ บรมจักรพรรดิ ซึ่งมาปกครอง ทวีปทั้งสี่ ทวีปใหญ่สี่ทวีปทวีปน้อยสองพัน ทวีปที่นี้ที่นี้คือโลก ปกครองไปถึงมนุษย์ต่างโลก
โอ้
นี่ต่างทวีปนู่นนะ ไม่ใช่ทวีปเอเชียหรือทวีปออสเตรเลียอะไรพวกนั้นนะ ปกครอง มนุษย์ที่ยุคนั้นอ้าวตายถ้าเล่าตอนนี้เดี๋ยวก็
อ่าต่อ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 จ้า ต่อจ้า
กำลังนึก <laughs> ผู้อาวุโสหรือผู้สูงวัย จะมีใจใสไร้เดียงสาคล้ายๆเด็กๆแต่ไม่มีวัยชรา
เออ โอ้
นี่นะ
ครับ
ใจใสๆหากหมดอายุไขก็หายแวบไปเลย
โอ้
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ชาปนกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์
โอ้ โอ้
เนี่ยเอาเผลอเราจนได้เนี่ย
โอ้สาธุ ชอบ ครับ
เด็ก
ครับ
เด็กน้อยๆจะมีสติปัญญา
ครับ
จะไม่สร้างปัญหาให้ใครเดือดร้อนเลย
เออ
จะไม่มีการเดือดร้อน โอ้ย ดีมากเนาะ
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
ดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งหมดอยู่ในวัยเจริญเนาะ ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งสวย คล้ายๆชาวสวรรค์เหมือนหนุ่มสาวชาวสวรรค์อย่างนั้น
ครับ
นี่เนาะ เออ สวยทีเดียวแหละ ลองมองละไม้คล้ายๆกันนะ คล้ายๆหน้าตาอะไรก็สวยงาม ไล่เลี่ยคล้ายๆกัน ตามกำลังแห่งบุญ
ครับ
ไม่ใช่พอยุคคนมีบุญมาเกิด ที่สั่งสมบุญ
ครับ
และอยากมาเกิดยุคของนั่น ในช่วงแปดสิบสงไขย
ครับ
เศษแสนมหากัป ที่ท่านทำบุญด้วยตัวเองแล้วก็ชวน คนทำด้วย ในทุกๆบุญทุกบารมี
ครับ
มาระยะเวลามันยาวมาก เพราะนั้นผู้ติดตามก็เลยมีมาก
ครับ
ติดตามสั่งสมบุญกับท่านเรื่อยมา เพราะฉะนั้นว่าผู้มีบุญมาเกิดเยอะๆในยุคนั้น แล้วมีพระเจ้าจักรพรรดิมาเกิดอีกนี่
โอ้
อืม อะไรอะไรจึง ไม่เหมือนในยุคปัจจุบันนี่ นี่เนาะ เจ้าจักรพรรดิก็ไม่มี คนมี บุญน้อยบาปเยอะมาเกิดมาก ยุคนั้นจะมีดินะ เอาเอานี้ออกดีกว่า
เอา
นี่เรากำลังอยู่ในช่วง กว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันนะจ๊ะ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีบุพกรรมหนึ่งที่ทำให้พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระรัศมีกายที่สว่างไสวไปตลอดหมื่นโลกธาตุ
ครับ
ซึ่งถือเป็นบุพกรรมหลักที่มีปรากฏอยู่ในตำรา โดยพระอรรถกถาจารย์นะจ๊ะ ส่วนตำรับเราค่อยว่ากัน นี่ ที่จริงมีเยอะ แต่ว่าท่าน คัดมาแค่สอง บุพกรรม บุพกรรมแรกคือ บริจาคลูก ไอยักษ์ นี่นะ บริจาคลูก ผมก็บอกโอ้ทำไมลูกไม่มีสิทธิ์คิดอะไรเลยเหรอ
นะ
ตัดสินใจด้วยตัวเองเหรอ
เออ
อย่าลืมว่าพ่อแม่ลูกเขาหัวใจดวงเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ
วัฒนธรรมอินเดียแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยเด็กเกิดมาไม่กี่ขวบก็จับแต่งงานกันแล้ว
อ่า
เอาทำไมเด็กไม่มีโอกาส
เรื่อง
เลือกอ่ะ
อ่า
พ่อแม่เลือกให้
ครับ อืม
แม่นอันเดียวกันด้วย
ครับ
เออ แต่ถ้าหากเป็นพระเวสสันดรท่านจะ เกลี้ยกล่อมพูด ลูกกันหาลูกจารีที่อยู่ในสระบัวเนี่ย เป็นประดุจสำเภาแก้วให้พ่อ ข้ามไปถึงฝั่งแห่งความปรารถนา
ครับ
บรรลุพระโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เธอ นะลูกนะอะไรเงี้ย เป็นประดุจสะพานแก้วบ้างโน่นนี่ลูกใจอ่อนก็เลยขึ้นมา
ครับ
แต่นี่เขาตัดตอนเขาโกงสือหนา
ใช่ครับ
เออก็คงจะมีพูดอะไรบ้างอะเนาะ
ใช่ครับ
นี่ก็อีกบุพกรรมหนึ่ง
ครับผม
นี่เนาะ เรื่องก็มีอยู่ว่าในสมัยที่พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสวยพระชาติเป็นมานพหนุ่มรูปงาม
อืม
อยู่มาวันหนึ่งมานพบรมโพธิสัตว์ได้ไปเห็นพระเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง
อ่า
เข้า มานพนี้คือ
พระโพธิสัตว์
พระบรมโพธิสัตว์
ครับ
ซึ่งต่อมาเป็นพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
แต่เป็นพระเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ที่เขาบรรจุ สิ่งที่เนื่องโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
เช่นพระบรมสารีริกธาตุ เส้นผมอะไรต่างๆฟันอย่างนี้นะเกี่ยวแก้ว
ครับ
เป็นต้นเป็นต้น บางทีก็บริขาร ด้วยจิตที่เลื่อมใสและด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้าของพระบรมโพธิสัตว์ ที่มีต่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น มานพหนุ่มรูปงามจึงคิดว่า เราจะบูชาพระเจดีย์นี้ด้วยการถวายประทีปเป็นพุทธบูชา
ครับ
แต่การที่จะบูชาด้วยประทีปธรรมดานั้นหาควรไม่
เออ
ก็แปลว่า มันจิ๊บจ้อยไป
ครับผม
ใครๆก็ทำกันได้
ครับ เออ
เราทำอย่างเขาคงไม่ปลื้ม
ครับ
เราจะทำแบบที่เราปลื้มปิติ มีปิติสุขหล่อเลี้ยงใจ แล้วก็เลยคิดว่าเราควรทำร่างกายของเราให้เป็นประดุจดวงประทีป
โอ้
เอาร่างกาย
โอ้โห
นี่นะชีวิตจิตใจประดุจดวงประทีป เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะดีกว่า
โอ้
นี่เนาะ
โอ้
โอ้ ดำริอย่างนี้เนาะ
ครับ
เมื่อคิดเช่นนี้แล้ว มานพหนุ่มรูปงาม มานพบรมบริษัท
ครับ
จึงได้พันร่างกายท่านด้วยไส้ประทีปที่ชุบด้วยเนยใสจนชุ่ม
อืม
ประหนึ่งเหมือนพันประทีปคบเพลิงด้วยผ้าชุบน้ำมัน
โอ้โห
จากนั้นมานพบรมโพธิสัตว์ก็ได้นำถาดทองคำใบใหญ่สูงหนึ่งศอก
โอ้โห
มูลค่านับแสนกหาปณะ หรือประมาณสี่แสนบาททองคำ นี่นี่
เออ
พระลูกชายส่งข้อมูลมานะ
ครับ
มาบรรจุเนยใสจนเต็ม พร้อมกับจุดไส้ตะเกียงหนึ่งพันไส้ในถาดทองคำนั้นให้ลุกโชนมา
อืม
แล้วนำถาดมาทูลไว้บนศีรษะ จุดข้างบนก่อนนี่นะ
ครับ
ต่อจากนั้นท่านก็จุดไฟจนทั่วทั้งตัวเลย
โอ้
ที่พันพันประทีปคบเพลิงด้วยผ้าชุบน้ำมัน
ครับ
ไฟนั้นก็ได้ลุกโชติช่วงสว่างไสวทุ่มทวงท่าน แล้วมานพบรมโพธิสัตว์ก็ได้ กระทำการสักการะเวียนประทักษิณรอบพระเจดีย์ ด้วยจิตอันเลื่อมใสตลอดทั้งคืนจนกระทั่งถึงรุ่งเช้า
โอ้
โอ้ทำไมไม่ตายเลยนะ
โอ้
ท่านคงสวดมนต์ สรรเสริญคุณของ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยบารมีธรรมของท่านด้วย อะไรหลายๆอย่างนะจ๊ะ นี่เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย ทำงี้ก็ตั้งถึงเช้า
ครับ
คือเรื่องของพระบรมโพธิสัตว์ที่เป็นเรื่องอจินไตยทีเดียวเนี่ย ของผู้มีบุญบารมี ที่ครูวิทยาเคยเล่าให้ฟังนะน่าจะจำกันได้มั้งที่มีท่านต้าซือท่านหนึ่ง นี่ พระครูประหลัดภูเบศชนาพิญโยนี่แหละ พาครูไม่ใหญ่ไปที่ปากน้ำสมุทรปราการมั้งแต่จำไม่ผิดนะ
ครับ
มันนานละ ตอนบวชได้ไม่กี่พรรษา ก็ไปสำนักลงเจ มีท่านต้าซือ เป็นผู้หญิงนะจ๊ะ
ครับ
อายุช่วงนั้นของท่านประมาณแปดสิบปี ท่านก็ทำคล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่ก็เอา เอาผ้าพันชุบน้ำมันพันนิ้วท่าน
อ๋อ
จุดบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ้
พระโพธิสัตว์ของท่านนะ บูชาพระโพธิสัตว์ของท่าน แล้วก็สวดมนต์ไปเลย ปีละครั้งหรือหรือตอนไหนท่านมีความปลื้มท่านก็จะทำจุดลุกช่วงสมมติ พันช่วงอย่างนี้นะ
ครับ
ปีละครั้ง หรือช่วงไหนปิติก็เอาอีกสักครั้ง
ครับ
จนกระทั่ง มือข้างนั้นข้างหนึ่งเหลือสามนิ้วแต่นิ้วไหนครูไม่ใหญ่จำไม่ได้นะ
ครับ
อีกข้างหนึ่งเหลือสองนิ้ว
โอ้
เพราะฉะนั้นใครมาทักท่านท่านก็อ่า
อ่า
คนเอาไปแทงหวย
เออ
แถมถูกสิ
เออ
ท่านบอกจะไม่ได้ให้หวยนะแต่นิ้วท่านเหลือแค่นี้
ครับผมอ๋อ
เนี่ย แต่นิ้วไหนจำไม่ได้
ครับ
ครูใหญ่ไป ไปดูท่าน ไปพบกับท่าน ถามว่าท่าน ทำสมาธิอย่างไรท่านก็ไม่พูดนะ แต่ท่านบอกว่าท่านก็จะ ไป ที่วิเวก ข้ามเกาะไปมั่งเตรียมอาหารเจอะไรต่างๆแล้วข้ามเกาะไป บำเพ็ญภาวนาสวดมนต์ระลึกนึกถึง พระพุทธเจ้าบ้างพระบรมโพธิสัตว์บ้าง ที่ท่านเคารพนับถือ
ครับ
จนลูกศิษย์ห้ามนะไม่งั้นนะหมด ทุกนิ้วเลย
โอ้
ท่านก็เลยมาจุดที่แขนนี่แขน
อ่า
แขนนี่นะ เป็นวงเลยจ้ะ
โอ้
ไม่ทราบกี่วงจำไม่ได้ทั้งสองข้าง
ครับ
ลูกศิษย์เอกของท่านที่เป็นผู้หญิงท่านหนึ่งก็ทำตามท่านบ้างแต่ยังไม่ถึงกับท่าน
ครับ
อ่า หมดไปนิ้วมั้งนิ้วหรือสองนิ้ว
เออ ครับ
แล้วก็ตึงตึงตึงเนี่ย อีกหน่อย
โอ้
นี่ปัจจุบันนะ
ครับ
ด้วยจิตอันเลื่อมใส ใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบรมโพธิสัตว์ที่ตนเคารพนับถือ มานพหนุ่มรูปงามหรือ มุรูปงามบรมโพธิสัตว์
ครับ
หรือต่อมาคือพระสุมังคละหรือพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
นั่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆที่บรรจุใน พระเจดีย์ นี่นะจ๊ะ อาจจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุอัฐบริขารหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของพระวรกายของท่าน แล้วก็กระทำอย่างนี้ ไอ้ความปลื้มปิติ บุญของท่านที่ยังไม่หมดอายุขัยเนี่ยน่าจะประกอบกันหลายๆอย่าง
ครับ
กับบุญปัจจุบันที่ทำ คงหล่อเลี้ยง ทำให้ท่านอยู่ได้ตลอดทั้งคืน
โอ้
น่าจะอย่างนั้นนะ
ครับ
นี่ น่าจะ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็เอาเอามาอีกใบแล้วกัน
ครับ
เมื่อถึงเวลาอรุณขึ้น โดยภาพแห่งบุญที่ตั้งใจบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยชีวิตเป็นเดิมพันของมานพบรมโพธิสัตว์ อย่าลืมองค์นี้ไม่ใช่พระศรีอริยเมตไตรนะจ๊ะ
ครับ
นี่กำลังอยู่ช่วงเกริ่นนำ
ครับ
ว่ากว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ยา
มันยาก นี่ก็อีกพระองค์หนึ่ง
ครับ
ความร้อนจึงไม่ได้ระคายเคืองผิวของท่านเลยแม้แต่เพียงปลายเส้นขน แต่ความรู้สึกของท่านกลับเป็นเหมือนกับว่าได้เข้าไปอยู่ในหอกลีบของดอกบัวหลวง
อ๋อ
ที่ชุ่มชื่นเย็นใจอย่างไม่มีประมาณ บางคนที่ฟังอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
แต่ผู้ที่มีมหาปิติเนี่ย จะเป็นเช่นนี้หรือยิ่งกว่านี้ นี่จ้ะ ซึ่งเป็นปกติธรรมดา ปฐมย่อมรักษาบุคคลผู้ประพฤติธรรม ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ธรรมะย่อมรักษาบุคคลผู้มีปกติประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ นี่เป็นอานิสงส์ในธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้ว ผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมไม่ไปสู่ทุคติ ประพฤติธรรมคือปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ท่านสั่งสอนให้ทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น อย่างนี้เรียกว่าประพฤติธรรม จนกระทั่งเห็นดวงธรรมเกิดขึ้นมา นี่นะ แล้วก็มองไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เรียกว่าประพฤติธรรม
ครับ
หรือกระทั่งเข้าไปถึงพระธรรมกายในตัวอย่างนี้นะจ๊ะ ประพฤติธรรมเอาอีกไหมจ๊ะ
เอาอีกครับ
เอาอีกจักใบนะ
ครับ
และด้วยอานิสงส์การสละชีวิตของตนเองเป็นดวงประทีป พระน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนี้ กอบกับอานิสงส์จากการสร้างมหาทานบารมี ที่พระบรมโพธิสัตว์ได้บริจาคมหาทานที่ทำได้ยากอย่างยิ่ง นั่นคือการบริจาคบุตรเป็นทาน ให้ยักษ์
ครับผม
รับประทานนั่นนะ
ครับ
นั่นเนาะ
โอ้
เออ
โอ้ ครับ
เป็นต้นนะ สองบุพกรรมที่เขาคัดมา พอมากกว่านั้นมัน <laughs> หนังสือหนาเออนี่นะ
ครับ
<laughs> จึงส่งผลทำให้พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระรัศมีสีทองแผ่มาจากพระวรกายไปโดยรอบตลอด มือโลกธาตุอยู่เป็นนิจ สีทองนะจ๊ะ สำหรับบุพกรรมที่ทำให้พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระรัศมีสีทองแผ่ออกไปโดยรอบตลอด มือโลกธาตุอยู่เป็นนิจนั้น ในความเป็นจริงแล้วมันน่าจะมีมากกว่านี้นะ แต่ที่ครูใหญ่ยก ตัวอย่างมาให้ฟังเพียงแค่สองบุพกรรมนี่นะ ก็เพราะมันมีปรากฏอยู่ในตำราแค่นี้ นี่นะ เมื่อในตำรามีแค่นี้แล้วก็เอาฟังไปแค่นี้ไปก่อน นี่นะส่วนตำรับเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
สา
นี่เนาะ
ธุ
ในยุคของท่านนี่นะของพระศรีอริยะเมตไตรยนะ ลืมไปเลย
นะ
จะมี อะไรล่ะ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีภาษา
ครับ
เดียวกันทั้งโลกเลย
โอ้
โลกไม่มีพรมแดนนะ
โอ้
พูดภาษาเดียวกันนะ
ครับ
วัฒนธรรมเดียวกัน ขนบธรรมเนียมเดียวกัน อะไรอะไรก็เดียวกันเนี่ย
โอ้
เออ โลกที่ไม่เคยมีความขัดแย้งกันเลย ไม่มีปัญหา พระศรีอริยเมตไตรจ้ะ
ครับ
เราเกิดมาช้าเกินไปจึงได้ยินแค่เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ อีกทั้งพุทธลีลา ไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา โปรดเราให้ได้บรรลุธรรม แต่อีกไม่นานเท่าใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นา ผู้ทรงมีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ครอบไป หมื่นโลกธาตุ ตลอดเวลา ทรงพระนาม ว่า พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตร พระองค์ท่านจะบังเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อมนุษย์อายุไขได้แปดหมื่นปี ทรงสร้างบารมีมายาวนานกว่าแปดสิบอสงไขยจะมีผู้บรรลุธรรมมากมายพระศาสนาจะยืนยาวได้เกือบสองแสนปี โลกจะเป็นดังคล้ายสวงสวรรค์ เป็นโลกแก้วแห่งความอัศจรรย์ที่มีแต่ความศิวิไล พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร
พระเจ้าสังขะบรมจักรพรรดิผู้บังเกิดในยุคนั้น จะสละราชสมบัติพร้อมรัตนเจ็ดประการอันเกรียงไกร อีกทั้งทวีปน้อยใหญ่
ออกบวชด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระบรมศาสดา
ยากนักหนาที่ผู้มีบุญญาบารมี จะบังเกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยเดียวกัน โอ้อัศจรรย์ โอ้อัศจรรย์ โลกในอุดมคติ ยุคเหนือความฝันจะบังเกิดขึ้นมา อีกไม่นาน แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเท่านั้นเอง แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง